สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่นะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ ผมก็ได้ทำการถอดหม้อน้ำ
โอ้ยนี่
นะครับหม้อน้ำเอามาล้างนะครับหม้อน้ำเอาออกมาล้างนะครับ
ยิงใส่มือกู
ก็พบว่านะครับฝุ่นนะครับ
โอ้ย
นี่ครับฝุ่นนะครับโอ้โห เยอะมากเลยนะครับฝุ่นนะครับ
ไหนวะไม่เห็นออกเลย
เยอะมากเลยดำมากนะครับผมนะ
ไหนไม่เห็นดำเลย
มันก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ ระบายความร้อนช่วยระบายความร้อน
ดำตรงไหน
ไม่ค่อยดีนะครับผม ตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับ ถ้ามันตันขึ้นมานะครับแอร์ก็ไม่เย็นนะครับ เพราะว่า ลมมันไม่สามารถผ่าน แอร์เข้ามาได้นะครับผม อันนี้ก็จะมาล้างนะครับ ผมแล้วก็จะมา เอ่อทำการนะครับ ปรับไอตัว
โอ้ย
ไอ้นั่นน่ะที่มันล้มนะครับผม อันนี้ก็มาฉีดน้ำล้างแล้วนะครับผม มาฉีดน้ำล้างแล้วนะครับ วันนี้โอ
ล้างหลังไหม
มีตัวช่วยนะครับ วันนี้นะครับ อ่าวันนี้ก็มีตัวช่วยมานะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ เอ่อล้างล้างแล้วนะครับ รับรองนะครับว่าถอดมาล้างนี้รับรองนะครับว่า ออกหมดจดแน่นอนนะครับ
ไม่เห็นหมดเลย
อ่าอันนี้ก็ล้างมานานแล้วนะครับ ผมก็มาถ่ายคลิปให้ดูทีหลังครับผม เมื่อกี้นะครับ ก็ล้างแผงเอ่อหม้อน้ำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ตัวนี้เป็นแผงแอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงแอร์นะครับ แผงแอร์ก็จะล้างเหมือนกันนะครับ ผมล้าง จากข้างในไปข้างนอกนะครับ ผมก็ สะอาดไม่สะอาดไม่รู้นะครับ ยิงไว้ก่อน
ไม่ หัว
นะครับ ผมก็ อันนี้ผมก็ล้างมาแล้วนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ ทำคลิปสาธิตให้ดูนะครับผม นะครับรับรองว่าสะอาดแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆล้าง เตรียมดูดิเห็นไหม เห็นไหม อันนี้ก็ค่อยๆล้างนะครับ
มือ
ค่อยๆล้าง
มือกำบัง
ล้างแผง ทีนี้ก็จะมาดูนะครับว่า ในกรณีที่เรานะครับ ล้างแผงหม้อน้ำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ล้าง คอยร้อนของแอร์เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับว่าแอร์มันจะตัดการทำงานปกติหรือเปล่านะครับผม ถ้ามันไม่ตัดการทำงานปกตินะครับ ก็ น่าจะสันนิษฐานได้นะครับ ว่าแผงคอยร้อนมันก็อาจจะมี มีจุดรั่วนะครับ ผมหรือ หรือนะครับ ผมเอ่อคอมแอร์มันมีปัญหานะครับ ผม คอมแอร์เริ่มมีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าเอ่อน้ำยามันเต็มนะครับ ก็คือน้ำยาไม่ได้รั่วนะครับ แต่แอร์ไม่เย็นนะครับ นะครับฉีดล้างแบบนี้นะครับรับรองนะครับว่า ลมนะครับลมผ่านได้ง่ายแน่นอนนะครับผม ทีนี้ก็จะมาดูในส่วนของพวก ฟรีปั๊มนะครับผมแต่ฟรีปั๊มไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับล้าง ก็โอ้โห น้ำดำมากนะครับผมอันนี้ตอนนี้ก็น้ำเริ่มใสแล้วนะครับผม อันนี้ก็ฉีดจนน้ำเริ่มใสแล้วนะครับแต่ตอนฉีดแรกๆนะครับ น้ำดำมากนะครับผมมีฝุ่นมีอะไรออกด้วยนะครับผม เพราะว่าแถวบ้านผมเป็นถนนลูกรังนะครับถนนลูกรังนะครับฝุ่นมันเยอะนะครับ ดินนะครับพวกดินพวกอะไรนะครับเกาะเต็มเลยครับผม ครับทีนี้ก็จะ เอ่อ มา มาดู อันนี้ก็ล้างก็เสร็จแล้วนะครับน้ำมันใสแล้วนะครับผมน้ำมันออกดีแล้วนะครับ ออกอีกฝั่งหนึ่งดีแล้วครับผม น้ำไม่ดำแล้วนะครับเอ่อทีนี้นะครับก็จะมาทำการประกอบแล้วก็ใส่น้ำยาหม้อน้ำใหม่นะครับแล้วก็ไล่ระบบน้ำหล่อเย็นใหม่นะครับจากนั้นก็จะทำการ เอ่อ เปิดเทสนะครับว่ามันตัดการทำงานปกติหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ อันนี้ก็ ฉีดนานแล้วนะครับผมก็น้ำนะครับก็ ทะลุ หาถึงกันได้หมดแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับรับรองว่านะครับ เอ่อ ถ้าไม่เย็นนะครับถ้าไม่เย็นก็มีอยู่ผมคิดว่ามีอยู่สองอย่างนะครับก็คือคอมแอร์กับคอยคอยร้อนนะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นคอยร้อนหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นแค่คอมแอร์นะครับผม
มันมองใช่
นะครับจากนั้นก็ จะมาทำการนะครับ ใส่หม้อน้ำนะครับผมใส่หม้อน้ำเสร็จแล้วนะครับก็จะ ทำการไล่ระบบน้ำหล่อเย็นแล้วก็ทำการสตาร์ทรถนะครับ จากนั้นก็ทำการ test นะครับว่ามันตัดหรือเปล่านะครับก็ส่วนคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆที่รับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณครับผม